สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ไร่องุ่นนะครับ ชื่อว่า Silver Lake นะครับ ก็ตอนนี้เราจะพามาดู อ่า อันนี้นะครับวิวก็วิวสวยนะครับ อันนี้ก็จะพามาดูวิวบรรยากาศของไร่นะครับ ก็วิวสวยนะฮะ เป็นอย่างนี้ฮะ ปึ๊บ มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ สามารถเข้าไปซื้อ ของฝากได้ มีน้ำองุ่นให้ทานนะครับ นะฮะ ก็มีด้านนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าวิวบรรยากาศตอนเย็นสวย นี่นะครับ อีกวิวบรรยากาศฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เห็นว่าวิวนี้สวยมาก มา ทักทายหน่อย ให้ดูแค่นี้พอนะครับ อืม อันนี้คู่หนึ่งนะครับ คู่หนึ่งนะครับ ทักมาเลยครับ <laughs> นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ นะให้ดูวิวอีกวิวหนึ่ง แล้วก็บ้านนะครับ
มาทางนี้มาพี่อ้อมมาทางนี้
พอละ พอละ